นี่ร้านอเนกโซลาร์เซลล์นะครับ มาติดปั้มน้ำบาดาลท่อ2นะครับ2แผงนะครับ ที่นะครับอำเภอเมืองเลยนะครับผม กับ ช่างไก่แล้วก็เจ้าของสวนเอ๊ะรู้สึกว่าวันนี้มันจะสีแดงๆหมดเลยนะครับ เสื้อ <laughs> ทั้งเจ้าของแล้วก็คนติดนะครับ ช่างไก่ครับเดี๋ยวเปิดปั๊มน้ำให้ผมหน่อยครับผม ครับมากับช่างไก่ช่างต้อมนะครับ ปั๊ม550วัตต์นะครับ ติดเสร็จแล้วนะครับผม มาแล้วครับเป็นท่อ2ครับ เผื่อสายไว้ให้ด้วยบ่อนี้นะครับความลึกอยู่ที่17เมตรนะครับหย่อนไปที่16นะครับ ระดับน้ำครับผม ท่อ2นิ้วครับผม ไปปั๊มนะครับ8คิวนะครับผม พร้อมเดินสายร้อยท่อให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมอเนกโซลาร์เซลล์นะครับ พร้อมคำนวณให้นะครับการใช้น้ำนี่ก็ใส่3ทางไว้ให้เรียบร้อยนะครับ สนใจติดต่อตามนี้ได้เลยครับผมร้านนะครับ อเนกโซลาร์เซลล์ครับระบบน้ำระบบไฟ พร้อมเดินสายและท่อมีการฟ้าผ่าให้เรียบร้อยนะครับผม สนใจติดต่อเข้ามาได้ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ